ใครที่หนีไม่รอดก็ตายไปก็ กดไลค์กด sub ขอพันไลค์แล้วกันนะโอเคทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า As the God Will นะครับก็คือผมไปเจอคนไทยคนหนึ่งเล่นมานะครับก็คือเฟสนะครับหรือว่าหนึ่งคุงนั่นเองซึ่งตอนนี้ map เนี่ยมันคือ map ที่มาจากอนิเมะคือผมต้องมาพูดก่อนว่ามาจากมังงะเว้ยมังงะเนี่ยมีชื่อว่าเกมเทวดานะครับอ่ะซึ่งมังงะตัวนี้มังงะโหดมากในญี่ปุ่นซึ่งผมจำไม่ผิดว่าจะมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ เล่มสี่ห้าเล่มเออช่วงนั้นแหละนะที่แบบว่าพระเอกอ่ะจะถูกจับมาเล่นเกมเนี่ยแล้วไม่ได้ถูกจับแค่พระเอกแต่ว่าจะถูกจับทั้งประเทศเลยนะครับอันนั้นในมังงะแต่ในอนิเมะเนี่ยคือมันจะตีสเกลว่าอยู่แค่ในโรงเรียนอย่างเดียวเออแต่ในมังงะเนี่ยคือมันจะใหญ่มากสเกลมันอะแล้วตัวเกมนี้นะครับก็จะทำการให้เราเล่นเกมเทวดาแล้วต้องรอดไปให้ได้นะครับผมใครที่ไม่รอดก็จะตายนะครับก็คือเป็นต้นแบบของ
เอือ
Squid Game นั่นแหละนะป่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็กดโอเคสาม สอง หนึ่ง
เย
มาค้รับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดสมมติ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินไปตอนที่มันหันมาเนี่ยก็คือเราจะหัวระเบิดตายนะครับผมแล้วก็อย่าวิ่งเร็วเกินไปนะครับประมาณเนี้ย
แบบนี้นะครับ
เนี่ยเห็นป่ะ ดารุมาซังนาโคโรลิดะก็คือแบบว่าดารุมาซังเนี่ยก็จะเป็นตัวตุ๊กตาลมลุกที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเดินตอนที่มันหันหน้ามาเนี่ย หัวก็จะระเบิดไป เอาล่ะซึ่งแน่นอนว่าภารกิจของเราคือต้องเดินไปแล้วแตะมันให้ได้ไปทุกคนโดยที่แบบว่ามันจะไม่หันหน้ามาแบบอินดี้
จะเดจาวูหน่อย
อย่าขยับอ้าว
หัวระเบิด
ห้ามขยับเมาส์ด้วยเฮีย
เออต้องปล่อยมาปล่อยจอยอะ
แปะเย้
โอ้ย
ระเบิด
เออ
เฮ้ยหนีหนี
เอา
ระเบิดตู้
เอาปกติอะถ้าถ้าเกิดตามถ้าเกิดตามการเล่นนะคือเราต้องแตะตัวมันเว้ยถ้าแตะตัวมันได้อะคือมันจะจบ เอ้า ทำไมคุณตัวแตกวะ
ตอนแรกเปิดมาห้ามเดินเลยเว้ย
เหรอ
ใช่ผมน่าจะบทเรียนมาสองรอบละ
เอ้า
ผมน่าจะบทเรียนมาสองรอบละ
ห้ามกระโดดห้ามกระโดดรู้แล้วห้ามกระโดด
อ๋อผมรู้แล้วห้ามกระโดดห้ามกระโดด
โอ้
โอ้ยอะไรกู
ตัวแตกไอ้ลองแตะตัวมันต่อยขี้ขวาต่อยต่อยได้ปะ
ไม่ได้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 
หยุดหยุดหยุดไอ้
เจ็บไปหัวโตนะหัวไม่โต
เฮ้ยหัวไม่โตไอ้เดินออกเดินออกลงเลยเดินออกเดินออกเดินออก
ขอห้องขอห้อง ขอห้อง หยุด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 
เอาเดินออกก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องต้องไปแตะข้างหลังหรือเปล่าต้องไปแตะข้างหลังไง
ตายแล้ว
เออว่าแตะไม่ได้เหี้ยหรือว่าไม่มีมือกูมันเลยแตะให้กูแตะ เกม ยาวอ้า
อะไรวะ
ครับด่านต่อไปก็จะเป็นด่านตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้เจ้าตัวแมวนะครับก็ตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือว่าจะเป็นด่านของตัวแมวไว้ทุกคนนะอ่ะลงมา
เออ
ด่านตัวแมวเนี่ยก็คือเหมือนว่าต้องจำไม่ผิดอ่ะผมจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนอารมณ์แบบต้องชูดบายลงสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นก็ถั่วระเบิดตายไปเป็นปุ๋ยซะนี่ไงต้องมาลงยิมเออต้องมาลงยิมนี่เรา
ไม่เคยรู้อะ
สวัสดีครับ
จะเป็นหนูอ๋อเออเราจะเป็นหนูเราต้องวิ่งเราต้องวิ่งหนีแมวเว้ยแล้วต้องแบบว่าต้องเอาบาสอะโยนลงห่วงห่วงมันตัวแมวให้ได้ก็คือถ้าเกิดเราโยนห่วงตัวแมวได้เราจะรอด นี่แมวอยู่นี่เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราแต่ถ้าเกิดเราชุดลงไม่ได้เนี่ยตัวเราก็จะโดนบีบเห็นไหมเห็นห่วงข้างบนนะเห็นห่วงข้างบนป่ะคือเราต้องชุดบาสลงห่วงให้ได้เว้ยแล้วก็หนีแมวด้วยไม่งั้นเราโดนตบตายต้องหาบาสอะไรสักอย่างชูดลงไปให้ได้เว้ยก็คือกระพวนที่อยู่ข้างหลังเห็นป่ะมันจะมีกระพวนอยู่ตรงเนี้ย
มาเลย นะครับแอนิเมชัน น่ารักมากเลย
มันมาตามกูมาตามกูมาตามกู
เห็นพี่ไอไปแล้ว ชุด ชุดโบ
ชุดอยู่ ชุด ชาร์จอ้าวช่วยกูด้วยอ๋อ
อ้วกไปโดน อ้วกโอ้ยเหี้ย ทุกคนอยู่กับผมทุกคนอยู่กับผมเฮ้ยรอมา ชูไงชูไง
ชุด
เรียบร้อย
ไม่ชูได้ไงอ่ะ
ชุดกดอะไรวะชุดกดอะไร
อ่ะกดคิวป่ะ
นั่นสิใช่ได้ใช่ กดคิวดีป่ะ ไม่ไม่ได้อย่าหนีอย่าหนีโดนหัวหัวโลกหัว
คลิกเออ
อ้วก
คือคือถ้าเกิดไปของคนอื่นใช่ป่ะมันจะแบบว่าให้เราวิ่งไปเว้ยแล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มอ่ะมันจะมีปุ่มขึ้นมาว่าโยนกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเราสามารถที่จะกดโยนกระดิ่งได้แต่นี่คือมึงไม่มีอะไรเลยพวก
ว้าว
what the fuck โอเคครับ map ต่อไปคือ map นี้นะครับก็คือแบบว่าต้องทายตัวละครให้ถูกต้องนะครับถ้าเกิดทายไม่ถูกต้องเราก็จะหัวแบะไปนะครับน้องๆแปลสั้นแบบนี้เอาเรามาดูดีกว่าแบบนี้เป็นยังไงโอเคครับมาอันนี้คือ map ที่เรียกว่าเหมือนว่าเราเป็นที่ต้องเลือกตัวให้ถูกนะครับไม่งั้นเราจะเป็นปุ๋ยนะครับผม มาดูกันอันเนี้ยคือมันจะให้เราทำมันจะทำการให้เราปิดตาแล้วมันจะหมุนรอบตัวเราเว้ยแล้วก็ให้เราเลือกตัวให้ถูกไม่งั้นก็จะถูกมันทุบหัวแบะกลายเป็นปุ๋ย นี่ว่ามันจะมีคนมาเปิดประตูนี้เว้ย นี่ ตาต่อตกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วประตูก็จะเปิดมา นี่ สวัสดีพวกต้องการตะเกียบใช้ได้
หยี
โอเค
ว้า
อุ้ย
ถ้าสูบ
เอาเว้ย โอเคครับตอนนี้ผมต้อง yes or no
อย่าหันอย่าหันทางอื่นนะ อย่าหันไปทางอื่นนะ
อืมเอาอะไรดี yes or no yes ก็ได้อ่ะเอ่อ yes or no yes มา
เอาว้าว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 
ไอ้มอนหันเองป่ะหรือว่ามันหันเองอยู่แล้ว
อ่ะ
มาหาเองไม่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 จำได้จำได้ว่าต้อง
เออมันจะ say no มาเว้ย
หัน
say no อือ
มานิโงจิโจ
อ๋อ <coughs> กายฝั่งนู้น
ใช่รู้ได้ไง
ฝั่งนู้นใช่ไหม อันนี้คือมันหันให้เองเว้ยไม่สามารถหันได้
มันต้องฝั่งนี้ดิ
หัว ไม่ดูไม่ไม่ไม่กายกายดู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 หมวกเลยเห็นหมวกปะ
อ๋อ
โอเคตอนนี้ผมมีเพื่อนช่วยผมอยู่เว้ย
ไม่น่าจะฝั่ง
ผมรอดแน่นอนผมบอกเลย ไม่มีทางที่ผมจะแพ้
นี่สีชมพูไงสีชมพูสีชมพูสีชมพูพี่สีชมพู
ฮะ ฟ้าเปล่า
สีไหนนะ
ชมพูดิเมื่อกี้แล้วเลือกฟ้าแล้วมันระเบิดนะเว้ย
เออชมพูชมพูชมพู
ชมพูชมพูปั๊บ อ้าวแม่งขำชิบหายแล้ว
เอาขำกู
ต้องเป็นคน skin เต็มๆมาถึงจะรู้ว่า
bye bye ไม่ เอื้อ <laughs> โอ้ man what the fuck fuck man ไป map สุดท้ายดีกว่าก็คือ map หมีนะครับ map สุดท้ายจะเป็น map หมีก็คือเป็นหมีตอบคำถามนะครับหรือว่าตอบคำถามหาหมีดำนั่นเอง
อุ้ย
มา
ผมได้คีย์มา
รอรอรอนี่มันจะมีตัวนี้โผล่มานี่เอา key ไปแปะมันไป เออ
เอาไปแล้วบ๊ายบาย
ชิงยอ
เว้ย กลับไปแล้วกลับไปแล้วนาดำปุ๊บหาย
เอาเว้ยไปไปไป
โอ้เบอร์ หมีขั้วโลก
โอเคครับแบบนี้คือแบบหมีถ้าเกิดสมมุติว่าเราตอบคำถามหมีไม่ถูกนะครับหมีก็ตะตะปบเราจะกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็ตายไปซะนี่ก็จะหมีตัวนี้แหละ
โอ้หมีตัวเริ่ม
これからオイラが出す質問に
เอาล่ะพวกนายต้องตอบคำถามฉันอย่างตรงไปตรงมานะไอ้หนู
全員正直に答え全員本当のことが言えたら
และถ้าเกิดทุกคนพูดความจริงเกมก็จะจบลง
それで終では
เอาล่ะคำถามแรก
質問。
คุณกด sub ดีแฮร์รี่พีเฮหรือยัง ใครตอบก่อน หรือว่ามันให้กูถามคนเดียว
ไม่พี่ตอบคนเดียวพี่ต้องบอกว่าไม่หรือเปล่า
คนเดียว
Yes I'm sorry อ่า
じゃあ次の質問。
โอเคงั้นคำถามต่อไปครับ
เออ
คุณเคยฆ่า Ender Dragon ไหม ใช่ ในเซิร์ฟเวอร์นะ ในครีเอทีฟแล้วกัน อ่า
じゃあ次の
ในเกมมันโดนปะ
คำถามต่อไป
質問。
ต้องตอบความจริง
เออ เอออะไรเนี่ยมาถามใครอะตาเนี้ย
ดูดู pineapple belong to pizza
พายแอปเปิลเหมาะกับพิซซ่าไหม ไม่ดิ ไม่
no
ไม่
เอ่อ do you like Hawaiian pizza
ไม่
no
<laughs>
じゃあ次の質問。
โอเคงั้นคำถามต่อไปเลย ใครโดน
ผมเนี่ยแหละ
ว่า
อา Gold Squid useless มันโอ้โห Gold Squid มันมันมีประโยชน์หรือเปล่า
ยูเลตยูเลตใช่ยูเลตเป่า ประโยชน์
Yes yes yes
เย็ด
นี่ so go insect the gold squid drop is useless อ๋อ go insect มีประโยชน์ไหม
ใช่ ไม่มี
No
ไม่
โดนแดก
<laughs> โดนตบไปแล้ว
ร้อยหายไปหนึ่งแล้วม่อน
嘘つくとこうなっちゃうから気をつけてね。
เอาล่ะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่โกหกก็จะตายอย่างเงี้ยนะเอาล่ะคำถามต่อไปใครโดนมึงกับไอ
じゃあ次の質問。
อะไรวะ
Do you love อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฟิลิปกินเนสเหรอ
คุณรู้คุณรักฟิลิปกินเนตไหมไม่รู้ตอบเย็ดๆไปเถอะ
อ่า ได้อ่า What is Philip
What is Philip
อะไรอ่ะ Philip Nation Language
เอ่อ อ่าภาษาประจำของฟิลิปปินส์ภาษาประจำฟิลิปปินส์คืออะไรภาษาประจำฟิลิปปินส์คืออะไร
อ๋อโอเค อ่าอันนั้นปะวะ
มีมีมีนะปะมีอีสานปะ
เอ้ยตะกะล็อกปะวะ
ตะกะล็อกเออภาษาตะกะล็อกไม่
ร้อย
อ้าย โอ้โหแบบไปก่อนดีกว่า
ลาก่อน
Filipino ปะ ตะกาล็อกอะ
Game over
โอ้ย
โผล่มาหรือเปล่า
นี่ไง
โอ้ยมาว่ะ
เอาล่ะคำถามแรก
質問。
ใคร
ผมเอง Are you subscribe D Henry อ๋อ
มาถามว่า no no ตอบไม่ตอบ ไม่
no no Are you sure
yes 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 ยังยังไม่
ตาย
sub ยังไม่ sub
ไม่ตาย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 
じゃあ次の質問。
โอเคงั้นคำถามต่อไปใครโดนไอ
Have do you อ่าค่ายเดอะดากอนเหรอ
อ่าใช่และในครีเอทีฟหมด
มาละคำถามเดิม เคทีโอเค
อ่าวากาตาเข้าใจแล้วล่ะแกเดี๋ยวนะคำถามต่อไปใครโดน
じゃあ次の質問。
ผมโดน
ว่า
Do pineapple belong to pizza
บอกว่า
No
no
นี่ไง Like Hawaiian pizza ไหม No way เย้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
no no อ่าวากาตาเน
じゃあ次の質問。
่ ใครโดน
ผมอีกแล้วอ่า Gold Squid useless
ฮังก่อนมาตอบว่าอะไร
ใช่ครั้งก่อนผมตอบใช่ไป
อ่า
ใช่อีกข้อหนึ่งก็ต้องตอบอีกอันหนึ่ง
เออ Insect the Gold Squid drop is useless อ่าไม่ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์อ่ะ
อ่าเรียบร้อย
บี ถ้าเกิดคนโกหกแล้วก็โชคชะตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะระวังไว้หนูเอาล่ะคำถามต่อไปกันเถอะ
つくとこうなっちゃうから
อุ้ยชิบหายถามมึงอีกแล้วไอ้
โอ้คำถามเดิม
ถามว่า
อ่าเหมือนเดิมเลยไอไอไอฟิลิปปินส์อะไรเนี่ยอ่าเอากูตอบฟิลิปปิโนก็ได้
ใช่ Filipino
เฮ้ย
เหมือนมันโมโหกันนะ
ไม่ไม่ไม่
โมโหอะไรอ่ะ
อุ้ยกลายเป็นหมีดำ เออ
อ๋อเราชนะมันมันเลยจะตาย
โห
ช่วยด้วย เอือ
โอเคแล้วมันก็ร้องไห้
น้ำตา
อุ้ย
ไป
ไหล
มีน้ำตาไหลด้วย
ไม่จริงๆอะถ้าเกิดเป็นเกมธรรมดาจริงคำถามตอนสุดท้ายบอกว่าใครเป็นคนโกหกเออและไอ้คนโกหกจริงๆก็คือไอ้หมีตัวเนี้ยเป็นคนโกหกว่ามันคือหมีขาวแต่จริงๆมันคือหมีดำเออถ้าเกิดเป็นคำถามในเกมธรรมดาจริงๆนะ
โอ้